สวัสดีค่ะ มาต่อเสียงถัดไปของนี้นะคะ คือเสียงผสมที่ภาษาไทยมีค่ะ เสียง I มียอยักษ์ด้วยนะ ปิดท้าย I คำแรก iron draaien fly by เสียงถัดมาค่ะ ในภาษาไทยก็มีสามารถทำเสียงได้ มันคือเสียงอุย อุย เหมือนเวลาเราร้องอุ๊ย แต่ยาวหน่อย อุย ดุย คำนี้เราพูดบ่อย มุยหลึก มุยหลึก เดี๋ยวส่วนนี้คำว่าหลึกเนี้ย มันจะไม่อ่านเหมือนปกติ ลี่จะไปสอนในครั้งต่อไปนะคะ ต่อมา boeien boeien และ sproeier sproeier aaien draaien fly by doei moeilijk boeien sproeier สวัสดีค่ะ